ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ โอ้ย อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วเป็นหวัด นานไม่หายเพื่อน เพื่อนคลิปนี้มาดูแต้ม สองตัวล่างนั้นเพื่อนนะใกล้วันแล้ว เพื่อนจะได้ตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่า แต้มชุดใหญ่ผมก็ให้เพื่อนไปแล้ว เขียนคู่กับที่ว่าสูตรมาครบล่างนั้นเพื่อนนะ แล้วก็แต้มสูตรนั้นมาชนกับสูตรนี้ที่ว่ามันเข้า อยู่นี่สองสูตร ที่ทำให้เพื่อนดูนี่สองสูตร สามสูตรก็ได้นั้นเพื่อนนะเข้าหมดทุกสูตร ทั้งสามสูตรเข้าหมดทุกสูตรนั้นเพื่อนนะเดี๋ยวเราค่อยดูอีกทีหนึ่งไออีกอีกสูตรยาวๆสูตรยาวนั้นเข้ามายาว เข้ามายาวอีกสูตรหนึ่ง เดี๋ยวผมเปิด ดูแป๊บหนึ่งนั้นเพื่อนนะ จะเข้ากี่ปีผมจำจำไม่ได้สูตรยาวๆนั่น เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า ห้าสิบห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม ดูแค่นี้นั้นเพื่อนหลายสูตรจัดมันก็จะนี่เอาเอาแค่สองสูตรนี้แหละ ดูสองสูตรกับสูตรใหญ่ไปก็พอ ก่อนเขาดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุน สิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ แต้มล่างนั้นเพื่อนนะ ดูสองสูตร ดูสองสูตรบวกกับ แต้มสูตรใหญ่ๆของเรานั่น สูตรนั้นว่ามันหลายตัว ทั้งหมดสูตรนั้นก็ล่อเข้าไปเฉพาะสองสูตรชน สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สองสูตรก็ได้แปดตัวนั้นเพื่อนนะ ที่ผมให้เพื่อนไปแล้วเอาเอาแปดตัวนั้นมาชนกับสองสองสูตรนี้อีกที่หนึ่ง แต่ถ้าชอบสูตรไหนก็เอาไปนั้นเพื่อนนะ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่งวดนี้งวดนี้งวดที่หนึ่งปี สูตรนี้ ไปเลย มันเข้าอยู่แล้ว ตัวแรกผมถ่ายผมคิดว่าเป็นหลักสิบล่างนั้นเพื่อนนะ ดูผมก็เลยมา คิดว่ามันมันผิดตรงนี้ คิดว่าหลักสิบ ไม่ใช่อันนี้เป็นแต้ม ผมถ่ายตั้งแต่งวดก่อนนู้น เท่ากับงวดที่ผ่านมา ออกหก หกหนึ่ง เข้านั้นพะนะ แต้ม แต้มเข้าแต้มเจ็ด สูตรนี้เดินมา ยี่สิบสองยี่สิบสามยังไม่ผิด เลขน้อยตัวก็ยังไม่ผิดเลขแปดตัวเลขแปดตัวมันก็สุดหน้ากระดาษ เอ สี่ รอบหนึ่งรอบแรกนั้นมีผิดอยู่หนึ่งงวด สูตรหนึ่งนั้นเพื่อนนะอีกสูตรหนึ่งไม่ผิดแต่ตัวชนจะผิดแต่ มีสูตรฝั่งซ้ายนั้นจะไม่จะไม่เคยผิดสูตรนั้น แต่เพื่อนก็เอาตัวตัวตัวชนอย่างเดียวหลังๆมาผมให้ตัวชนอย่างเดียว แต้มสี่งวดงวดก่อนนั้นเข้า มางวดที่ผ่านมาแต้มเจ็ดตำแหน่งเดียวกัน ติ๊กผ่านเนี่ยมันในวง ติ๊กผ่าน ติ๊กผ่านงวดที่ผ่านมาก็ผ่าน แต้มผ่านหลักสิบอยู่ฝั่งตรงข้ามนั้นเพื่อนนะ จะได้ฟันธง ล่างตัวเดียวเราหลักสิบฝั่งฝั่งฝั่งขวามือนี่นะเพื่อน เอาหลักสิบตัวนี้ตัด เราจะได้หลักได้จะได้ล่างชุดเดียว รอดูวันวันสรุปนั้นเพื่อนนะ ผม ผมได้ล่างชุดเดียวนั้นเพื่อนนะงวดนี้ ผมไม่ได้โม้นั้นเพื่อนนะผมคุยให้ฟัง งวดนี้ผมได้ชุดเดียวล่าง อ่ะถ้าเป็นแต้มนั้นเพื่อนนะแต้มสาม แต้มห้าแต้มหกแต้มเจ็ดแต้มแปดแต้มศูนย์งวดหน้านี้เฉพาะสูตรนี้ เฉพาะสูตรนี้ ปากกา ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ หนึ่งปี หนึ่งปีเพื่อน เต็มหนึ่งปีก็ถือว่าเดิน เดินยาวอีกสูตรนั้นก็เดินยาวเท่ากันสูตรฝั่งขวามือ ขวามือสุด ระหว่างกลางนี่เป็นหลักสิบ เดี๋ยวค่อยดูหลักสิบสองสูตรนี้เอาไว้วันสุดท้ายนั้นเพื่อนนะคนไหนอยากได้ก่อนก็ ค่อยดูวันเดียวกัน แต้มสามผมจดไว้แล้วนะเพื่อนนะ แต้มสาม แต้มห้าแต้มหก แต้มเจ็ดแต้มแปดแต้มศูนย์ ผมเขียนไว้ทั้งสามสูตรทั้งของเก่าของใหม่ อ่ะ ยกออกดูสูตรนึงอีกก่อนอยู่ฝั่งขวามืออยู่หน้าเดียวกันนี่แหละ มันหน้าใหญ่ เข้าทุกงวดนั้นเพื่อนนะ ติ๊กอะไรก็ไม่รู้นี่ติ๊กติ๊กติ๊กแต้มชุดใหญ่มาชน ติ๊กแต้มชุดใหญ่มาชน งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมามาแต้มสูตรนี้ มาหก มาหนึ่งแต้มเจ็ดตัวที่สอง ตัวที่สอง อันนั้นตัวที่สามอันนี้ตัวที่สอง อันนี้หลายตัวกว่านั้นเพื่อนนะ แต่ก็เข้าผมมาเลขเด่นสูตรฝั่งซ้ายมือนี่แหละทำเพื่อนตำแหน่งเดียวกัน คือไม่ต้องไปบวกอีกเอาตำแหน่งเลขเด่นตรงนี้ทำเอาตำแหน่งตัวนั้นมาเดินตัวแรกก็ตัวแรกเลย แล้วก็บวกหนึ่งบวกหนึ่งมาเรื่อยมานี่มาบวกสอง อันนี้วงอย่างนี้ แต้มเจ็ดเข้า ผมมาตำแหน่งเลขเด่นทำเลขเด่นล่างเดินเท่ากันจำนวนงวดเท่ากัน แต่หลายตัวสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดตัว อันนั้น หกตัวหกตัวเดินเท่ากันแปดตัวเดินเท่ากัน ตำแหน่งเลขเด่นทำ ตำแหน่งเลขเด่นฝั่งฝั่งซ้ายมือนี่ทำ ตำแหน่งเลขเด่นงวดที่ผ่านมามามาล่างสองตัว งวดหน้านี่ จะมากี่ตัว ถ้าถ้ามันมาก็แสดงว่า ก็จะได้ชุดเดียว ล่างเลยชุดเดียวถ้ามันมาตามถ้าสูตรเดินหมดทั้งหมดนั้นเพื่อนนะ จะได้ล่างชุด ชุดเดียว อ่ะแปดนั่นเพื่อนนะแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสี่ สิบห้าสิบหก อ่ะดูตัวชน ทำไปด้วยร้องไห้ไปด้วย ยกออก แปดเก้านั้นเพื่อนนะลงท้ายด้วยหก ห้าหก ดูตัวชนแต้มนั้นเพื่อนนะ หนึ่ง แต้ม ดูตัวชนนั้นเพื่อนนะ อันนี้สูตรที่ดูล่าสุดเมื่อกี้นี่ สูตรที่เดินดูดูก่อนฝั่ง ฝั่งซ้ายมือที่ผมถ่าย แรกได้ขึ้นตัวในสาม อ่ะดูตัวชน อันนี้สองสูตรนะสองสูตรนั้นเพื่อนนะสองสูตร อันนี้สูตรดูเมื่อกี้นี่อันนี้สูตรดูตอนแรก ตัวชน ตัวแรกเลย เลขศูนย์ เลขสองมีสองสูตรเลขสามมีสองสูตร เลขสี่มีสองสูตรเลขห้า หนึ่ง สองสามเลขห้า เลขห้า เลขหกหนึ่งสอง สองสูตรเลขเจ็ดหนึ่งสองสองสูตร เลขแปดหนึ่งสอง สามเลขแปด ได้สามแต้มนั้นเพื่อนนะ ได้สามแต้ม ถ้าสูตรเข้าหมดนั้นเพื่อนนะ ถ้าสูตรเข้าหมด จะมีแต้มศูนย์ แต้มศูนย์แต้มห้า แต้มแปด อ่ะดูตัวรอง เผื่อนั่นป่ะนะเผื่อคนสอบตัวรอง ตัวรองมี แต้มหนึ่งมีสูตรเดียวไม่น่าเอานั้นป่ะนะ สอง แต้มรองเขียนข้างล่าง สอง สาม สี่ สี่ หก หก หนึ่งมีแต้มเดียว สองสาม สามไปแล้วสี่ สี่มีสอง อ่ะ แต้มเด่น แต้มรอง แต้มรอง สามกับสี่เป็นเจ็ดแต้ม อ้าว แต้มนั้นเพื่อนนะแต้มนะ <coughs> แต้ม สองสูตรชนข้างบนตัวสีแดง ที่ผม ถ่ายเห็นเพื่อนไปชุด ที่ถ่ายเลข สูตรที่มาครบล่างยาวๆปีกว่า สองวันที่ผ่านมาป่ะเนี่ย สูตรนี้เพิ่งถ่ายวันนี้ อ่ะ ได้สามแต้มนั้นเพื่อนนะได้สามแต้มเด่น รองก็ได้สี่ และแล้วแต่เพื่อนจะเลือกเอาแต้มเด่นก็เลือกเอาจะเลือกเอาแต้มรองสี่แต้มนี้ก็ได้ ไม่ได้ห้ามไม่ได้ว่ากันนั้นเพื่อนนะ อันนี้คือถ่ายให้ดูแต่ผมว่า ไม่รู้จะแต้มเด่นหรือแต้มรองละผมผมงวดนี้ผมให้สมาชิกไปแค่ชุดเดียวนั้นเพื่อนนะสองตัวล่าง สองตัวล่างชุดเดียว สำหรับ YouTube เราก็ ค่อยสรุปวัน จะเป็นวันสุดท้ายหรือเปล่าเพื่อน นู่นแหละตอนเย็นวันหวยจะออกนู่นแหละเพื่อน พรุ่งนี้ก็ออกอะไรก็ค่อยไปสรุปวันวันใกล้ๆวันไปนู่น จะสรุปก่อนมันจะ <coughs> ก็ให้ตั้งแต่หลายสำนักเขาสรุปออกมาออกมาแล้วค่อยสรุปตามหลังเข้าไปนั่นเพื่อนนะ ก็เพื่อนๆก็ คงจะทำเป็นเพราะว่าแต่ละคนก็เงียบกันอยู่ ไม่ได้ว่ากัน ก็ผมบอกมาตั้งปีปีกว่ามาแล้ว อยากได้เข้ามาโทรหากันคุยกัน ก็ ไม่เป็นไรนอนเพื่อนนะคอยสรุปวันสุดท้ายไม่ได้ว่ากัน ผมก็ทำตามที่ผมอยากทำ ทำดีที่สุด ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับไอ้แต้มล่างนั้นเพื่อนนะแต้มล่าง แต้มล่างได้สามแต้ม รวมแล้วได้เจ็ดแต้ม ทั้งเด่นทั้งรอง อาจจะเป็นแต้มรองมาก็ได้อาจจะเป็นแต้มเด่นมาก็ไม่รู้อ่ะขอบคุณเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับ